เดี๋ยวเราจะไป อีกโรงแรมหนึ่งนะครับ ชื่อว่า อะไรวะ เดอะชอ อะไรสักอย่างหนึ่งตรงแถวแถว กะตะ ไปด้วยกันต่อไปครับ
พนักงานต้อนรับที่นี่ก็ดูแลเราเป็นอย่างดีนะครับ มี welcome drink นะครับที่เป็นน้ำอัญชันผสมกับน้ำมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีข้าวพองนะครับ อันนี้อร่อย คุณโนอาพนักงานต้อนรับก็กำลังอธิบายนะครับ ว่าห้องเราอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ถ้าเดินคงมีเหนื่อยแน่วันนี้ โรงแรมเดอะชอว์กะตะธานีนะครับ ก็ตั้งอยู่บนหาดกะตะน้อยนะครับ ถ้าวิ่งมาจากทางกะตะนะครับ ก็สุดทางเลยนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยนะครับ เพราะว่าโรงแรมจะอยู่ปลายทางพอดี
ยินดีต้อนรับสู่เดอะชอว์นะครับ
ค่ะ
เคยมาที่นี่ก่อนหน้านี้หรือยังครับ
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวขอแนะนำสถานที่นิดนึงนะครับ 8864 อยู่ฟลอร์6เป็น The Romantic ห้องดีมาก
พนักงานขับรถ buggy ที่นี่นะครับ ก็ friendly ดีมากๆนะครับ ถามด้วยว่าเรามาจากที่ไหนนะครับ แล้วก็วันนี้มาครั้งแรกหรือว่ายังไงกับการเที่ยวภูเก็ตของเรานะครับ
Main pool ถัดไปทางซ้ายจะมีทางบันไดเดินลงไปที่ชายหาดได้
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม บาร์นี้ชื่อบาร์รังนก เปิดตั้งแต่เช้าเหมือนกับฮาร์เบอร์6 โมงเช้าถึง midnight เหมือนกันครับ
พาชมสถานที่ต่างๆในโรงแรมนะครับ คุยเพลินเลย คุยถึงเรื่องอาหารแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่ในภูเก็ต เผอิญผมก็ไม่ได้มาภูเก็ตเป็นครั้งแรกนะครับ
Standby 24 ชั่วโมง ดังนั้นเวลาเดินเล่นอะไรก็ชิลๆปลอดภัย คุณลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหน
กรุงเทพค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ปักษ์ใต้ภูเก็ต
โรงแรมนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ชาวต่างชาตินะครับ ก็ค่อนข้างไพรเวทพอสมควร การเดินทางก็ ต้องนั่งรถ buggy อย่างเดียวเลย จากนั้นเขาก็พาเราไปส่งถึงห้องพัก ตอนที่เรามาเดอะชอว์กะตะธานีเนี่ยเราเลือกจองห้องพักเป็นลักษณะของ Sea View พูลวิลล่านะครับ ผมก็เลยได้รับอัปเกรดจาก Sea View พูลวิลล่าเนี่ยขึ้นไปเป็น Sea View พูลวิลล่า Romance นะครับ ห้องนี้เนี่ยราคาจากในแฟนเพจเนี่ยตกคืนละ 12,999 บาท โรงแรมเดอะชอว์เนี่ยครับก็จะมีสระว่ายน้ำใหญ่แบบเนี้ยทุกห้องเลยนะครับ และช่วงนี้ถ้าใครจะไปเที่ยวภูเก็ตนะครับผมก็แนะนำโรงแรมนี้อีกหนึ่งโรงแรมนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็โรงแรมนี้ก็ได้SHA นะครับ SHA กับ SHA Plus นะครับมาตรฐานปลอดภัยแน่นอน ลืมบอกไปสระว่ายน้ำที่นี่นะครับเป็นสระน้ำอุ่นนะครับผมขอตัวไปนอนแช่สบายๆก่อน ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากคุณผู้ดูทุกคนนะครับช่วยกดไลค์และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ